บลิงที่ฝรั่งเศสค่ะตื่นเต้นกันใหญ่แล้วนะคะ เรียกว่ากระจายกำลังครอบคลุมทุกพื้นที่กันเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไปดักรอ Lisa นะที่หน้าโรงแรมที่พักของเธอค่ะ เห็นว่าตอนนี้เนี่ย Lisa ค่ะกลับเข้าโรงแรมที่พักไปแล้วนะคะ แล้วก็มีโมเมนต์ที่น่ารักค่ะ ของทาง Lisa แล้วก็แฟนคลับนะคะมาให้ดูกันด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ดูสิคะเธอค่ะเดินเข้าไปแล้วนะคะ แต่ก็มีหันกลับมาส่งหัวใจให้กับบลิงอีกด้วย แล้วพอประตูใช่ไหมมันก็หมุนไปค่ะ สังเกตไหมว่าบลิงเองค่ะก็น่ารักนะ มีการทำหัวใจกลับให้กับน้อง Lisa อีกด้วยนะคะ แต่ก็เห็นว่ามีดราม่าใช่ไหมที่น้อง Lisa ค่ะตอนก่อนจะออกไปเนี่ยก็คือเธอกอดอกไม่ทักทายแฟนๆอะไรประมาณนี้นะเฮ้ออันนี้ก็เห็นแล้วก็เหนื่อยใจแทนนะคะ คือถ้า Lisa เธอ service ได้ตลอดเนี่ยเธอก็ทำตลอดนั่นแหละค่ะ อย่าดราม่ากันเลยนะคะ น้องค่ะออกจะน่ารักนะ และคืนนี้ก็ควรจะเป็นวันที่ทุกคนค่ะมีความสุขอ่ะมาต่อกันที่บรรยากาศสถานที่จัดงานกันดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะ เรียกว่าเป็นมิติใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ มีการเล่นสเก็ตบอร์ดค่ะที่หน้างานรอด้วยนะคะ ส่วนผู้คนค่ะไม่ต้องพูดถึงบลิงเนี่ยไปรอกันเยอะมาก ส่วนทางด้านคุณพ่อปีเตอร์กับพี่ manager ของน้อง Lisa นะคะ ก็ถึงที่นั่นแล้วนะคะ เหมือนกับว่ากำลังเตรียมการอะไรบางอย่างกันอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็บรรดานะคะนางแบบนายแบบค่ะ ก็เริ่มต่อแถวเข้างานกันแล้ว คือตื่นเต้นเหมือนกันมะ คือตอนนี้อะตอนแรกนะคะกะว่าจะไปงีบหลับสักก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็นอนไม่หลับจริงๆค่ะ ก็กำหนดงานนะคะ การจัดงานเนี่ยก็คือจะเริ่มตอนตีหนึ่งนะคะ แต่ว่าเริ่มโชว์จริงๆค่ะ ก็ประมาณตีสองครึ่งนะคะอ่ะแอดก็เอาบรรยากาศที่นู่นมาฝากก่อนเลยแล้วกันนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้ค่ะน้อง Lisa นะจะมาในลุคไหนนะคะ ไม่แน่เนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรที่มันแปลกใหม่กว่าปีก่อนๆก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าปีนี้ค่ะ คือการปรากฏตัวนะคะในฐานะ Global Brand Ambassador ครั้งแรกของน้อง Lisa อีกด้วยนะคะ Celine เนี่ยท่าทางจะเล่นใหญ่แน่ๆเลยค่ะ เพราะว่ามีการเลือกจัดนะคะในสถานที่แห่งใหม่ก็ไม่ซ้ำกับคราวก่อนนะคะ คราวนี้ค่ะมาจัดกันที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะสมัยใหม่ ที่ชื่อว่านะคะ Palais de Tokyo อีกด้วยค่ะแอดนะคะก็เอาอัปเดตบรรยากาศนะคะมาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า